สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผมมื้อนี้ พ่อลูกสองบ้านดอนพามา หาแนวกินคือเก่านะครับ ผมพามายิงปลานะครับ พี่น้อง มายิงปลาอยู่ห้วยนะครับน้ำก็ยังไหลๆอยู่นะครับ พี่น้องน้ำไหลอยู่น้ำห้วยนะครับ ผม ก็เลยมาหาซองเบิ่งปลานะครับเทื่อได้ปลาไปป่นนะครับ พี่น้อง หาพ่อปลาคอน้อยปลาคอใหญ่ก็เอาหมดแล้วครับพี่น้องว่าแต่ได้นะครับ ครับผมก็มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับปลาก็เป็นตาไหลอยู่พี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ จักสิเป็นจังใดนะครับ ก็มาติดตามรับชมกันเลยนะครับ ว่าสิมีตัวบ่นะครับ ผม ติดตามรับชมกันเลยครับผม ท่านพี่น้องลงไปกวนนะครับ ลงไปกวนพี่น้อง <laughs> โอ้ไวคัก ตัวนี้ขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องตัวบ่ใหญ่แล้วครับ แต่ว่าบังพระเกษกนะครับผม บังพระเกษกน้ำ เอา เอา ปลาคอใหญ่มาเบิ่งครับพี่น้อง มาจ้องพ่อลูกสองนะครับ โอ้ไปซ้ำพี่น้องมาเหลียวเบิ่งตัวบางใหญ่นึงครับ โอ้เสียดายเด้ ลอดใต้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย <laughs> นี่นะครับพี่น้อง หลังจากยิงไปบักหลายเทื่อนะครับทั้งโดดหนีกับป้องกันนะครับพี่น้อง ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ ใส่กับปนหมดแล้วครับ ปนใหญ่หมดแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวหาจอบเบิ่งอีกนะครับพี่น้องเทื่อมันมีอีกนะครับผม จอบเบิ่งอีกจะเข้ากันนะครับ พี่น้อง ปลาขึ้นดีอยู่นะครับแต่ว่า หันไวนะครับพี่น้อง ขึ้นไวลงไวนะครับ เดี๋ยวลูกสอง ใหญ่มาฟังนี่กันนะปลาขึ้นฟังนี่นะครับ ปลาช่อนครับพี่น้อง โอ้ลงแล้วพี่น้อง ลูกสองอยู่ไกลๆคือเห็นวะ จอบไม่พี่น้องจอบไม่โอ้ปลาไหลอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าขึ้นลงเร็วนะครับ ขึ้นปั๊บก็ลงพร้อมนะครับบ่ค่อยฟูนะครับผม อาศัยยิงเร็วเอานะครับ โอ้ โอ้ หลอดไต่ท้องพี่น้อง ปลาคอลอยครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ขึ้นนะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง โดดอีกแล้ว กำลังจะขึ้นจิบน้ำนะครับ โดนครับพี่น้อง โดนแล้วครับ จมลงไปแล้วนะครับผม <laughs> โอ้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่นะครับ โอ้ เดี๋ยวพ่อลูกสองขอเอาขึ้นกันนะครับผม เป็นปลาข้อห้วยนะครับพี่น้อง หาเลาะยิงปลาข้อหน่อยน้ำห้วยนะครับมื้อนี้ พอได้กับข้าวนะครับรอบเที่ยงนะครับ ขันนั้นพอกินพ่อลูกสองก็สิ กลับไปเลยนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ เป็นปลาคอ ใส่ปนนะพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดครับก็ถือว่า พอได้ต้มนะครับพี่น้องครับไปหาต่อได้นะครับผมว่าสิมีแต้มอีกบ่นะครับผม สำหรับไม้ก็เป็นไม้ห้วยน้อยๆนะครับพี่น้อง ไม้ห้วยน้อยๆนำนานะครับ ก็มีปลาคอน้อยหลายนะครับกำลังลงจากไหนานะครับผมเพราะว่าอากาศกำลังเริ่มหนาวนะครับพี่น้อง ก็สิพอได้อยากได้กินนะครับผม พู้นนะครับส่วนมากก็สิเห็นปลาขึ้นอยู่ริมๆพู้นนะครับ แต่ว่าบ่ขึ้นสูงพี่น้องขึ้นพอเห็นเป็นเงาแล้วก็ลงนะครับ หรือแม่นเห็นพ่อลูกสองก็บ่จักนะครับพี่น้อง แต่ว่าปลานี่กัดลูกปลาน้อยนะครับตับ กัดอยู่ก้นท่อนะครับจุบๆอยู่นะครับผม แต่ว่าบ่เห็นออกมานะครับพ่อลูกสองก็เฝ้าอยู่นะครับผม เป็นก้นท่อที่ลงจากนานะครับพี่น้อง ก็มาอีกแล้วครับพี่น้องปลาค่อนะครับ โดดบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเบิ่งก่อนนะครับ โดนบ่โดน <laughs> โอ้ โดนนะครับพี่น้อง โอ้ ปลากะหลายพี่น้องนะครับ แต่ว่ายิงบ่ค่อยโดนนะครับมื้อนี้ ปลาหลายอยู่นะครับ แต่ว่าขึ้นไวนะครับ บ่ทันได้ลอยโตนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ แล้วก็ได้พอเมือกินนะครับพี่น้อง ได้ปลาอยู่ นี่ครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับพี่น้อง แข็งแล้วครับตัวนี้นะครับ สอง ตัวที่สามอยู่ไสบุล่ะพี่น้องมัน นี่ครับ สามนะครับผม ได้ปลาข่อน้อยสามตัวพี่น้องนะครับ พอได้ป่นนะครับ ในถุงนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองบ้านดอนแหน่เด้อครับ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง